เชิญท่านนิพนธ์นาคสมภพครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผม นายนิพนธ์นาคสมภพ สมาชิกวุฒิสภาหมายเลข ศูนย์แปดหก ครับผมวันนี้ขออภิปรายเรื่องแผนการปฏิรูป ด้านสื่อสารมวลชน เทคโนโลยีการสื่อสาร ครับคณะกรรมาธิการปฏิรูปด้านสื่อสารมวลชน ได้มีกำหนดแผนให้ประชาชน ผู้เสพสื่อ ที่ไม่อาจจะแยกคุณภาพของสื่อ ด้วยการเลือกเสพสื่อที่ ไร้คุณภาพ สื่อที่ไม่มีมาตรฐาน การแก้ไขให้สื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่มีคุณภาพ เป็นไปได้ยาก จะให้สื่อยังประโยชน์ให้กับสาธารณะ ก็เป็นไปได้ยาก เพราะวันนี้สื่อต้องทำมาหากิน ถ้าเราย้อนกลับไป สองสาม เดือนที่แล้ว คงไม่มีใครรู้จัก ท่านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน วันนี้ ชื่อของท่านไม่ค่อยได้พูดถึง แต่คนจะไปพูดถึง น้องชมพู่ เด็กสามขวบที่ถูกฆาตกรรม สื่อเล่นกันลงไปถึง การทรงเจ้าเข้าผี ลึกไปถึงการใบ้หวย นี่คือประเทศไทย นี่คือสื่อในประเทศไทยปัจจุบัน ท่านประธานครับ นอกจากนี้สื่อออนไลน์ ก็ได้รับความนิยมมากขึ้น การเล่นไลน์ในประเทศไทยขณะนี้มาเป็นอันดับหนึ่ง สูงกว่า Facebook ครับ การที่จะทำให้คนรับรู้ การรู้เท่าทัน ได้ดำเนินการมานานแล้วครับ แต่ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม ภารกิจการติดตามเสนอแนะ การเร่งรัดปฏิรูป หนึ่ง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การรู้เท่าทันสื่อ ของประชาชน แผนสอง การกำกับดูแลจริยธรรม แผนสี่ การกำกับสื่อออนไลน์ เรามีแผนไว้หมดครับ แต่แผนเหล่านี้ทำได้หรือเปล่า ครับ เราได้เชิญหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับ มา ให้ข้อมูล บางหน่วยงานก็ได้งบประมาณ บางหน่วยงาน ก็ได้รับทุนจากกสทช.บางหน่วยงานที่เป็นสื่อของรัฐก็ทำเอง แล้วเราก็ได้รับข้อมูลมากมายครับ อย่างกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ บอกเลยว่าปัจจุบันนี้เขาจำเป็นต้องเข้าถึงผู้มีโอกาส ไม่มีโอกาสรับสื่อ ไม่ใช่ด้อยโอกาสนะครับไม่มีโอกาสรับสื่อ อาจจะต้องตั้งค่ายให้นะครับเชิญไปเข้าค่ายอาจจะ ให้ประกวดเรียงความอะไรอย่างนี้เป็นต้น นั่นเป็นวิธีการที่พยายามจะเข้าให้ถึง นะครับเพื่อให้เด็กๆรู้เท่าทันสื่อ ไทย พี บี เอส ตั้งมานานแล้วครับ แต่เพิ่งมีแผน เป็นแผนอะไรครับ เป็นแผนการเข้าถึงการสื่อให้ให้ผู้คนเนี่ยที่ ไม่มีโอกาสเข้าถึงสื่อ เข้าถึงการสื่อสารมากขึ้น โดยไม่ใช้เทคโนโลยี เช่น ลำตัด หนังตะลุง สื่อชายขอบคนชายขอบ ไม่ค่อยได้บันเทิงเท่าไหร่ครับนอกจากสื่อพื้นบ้าน นะครับนอกจากนั้น สิ่งที่จำเป็น ปัจจุบัน คนต่างประเทศ ไม่ทราบว่าจะดู สื่อไหนของเมืองไทย ไทย พี บี เอส ก็พยายามที่จะทำเว็บไซต์นะครับให้เป็นข่าวต่างประเทศที่เชื่อถือได้ อันนี้อันนี้ ครับซึ่งเป็นเป็นเหตุการณ์ปรากฏการณ์นี้เพิ่งมีปีนี้ครับ โทรทัศน์กองทัพบก ก็บอกว่าปัจจุบันนี้พยายามอย่างยิ่ง ที่จะเสนอข่าว accuracy แต่ก็จะมีคนต่อว่าว่ามีคนดูน้อยคำว่า accuracy ก็คือทำข่าวที่ที่เชื่อถือได้นะครับ เป็นข่าวเชิงบวกไม่เน้นเรตติ้งทำแบบ บี บี ซี ทำแบบ เอ็น เอช เค นะครับทีวีรัฐสภา ก็มาให้ข้อมูลนะครับว่าในแผนเนี่ยเขียนว่า ให้เอาดาราให้เอา นักกีฬา มา ประชาสัมพันธ์ให้คนรู้เท่าทันสื่อทีวีรัฐสภาบอกไม่ต้องหรอกครับเพราะว่าเขาใช้สส กับสว แม้มีการขัดแย้งกันบ้างแต่ทุกคนพยายามทำนะครับ สื่อของรัฐพยายามทำ ในขณะที่สื่อของรัฐพยายามทำ อะไรเกิดขึ้นครับ ต้องเข้าไปดูว่า เมื่อติดตามแล้ว เรามองเห็นอะไรบ้าง นะครับ <coughs> ทุกสื่อบอกว่าเข้าถึงเข้าใจเข้าไปมีส่วนร่วม เชื่อไหมครับ ไม่มีไม่มี ท่านใดมาบอกว่า เขาจะให้ ผู้รับสาร เลือกรับรู้ได้อย่างไร หมายถึงว่าฉันอยากจะออกอะไรฉันก็ออก ไม่ใช่ ถามว่าเขาอยากจะดูเขาอยากจะฟังเขาอยากจะรับรู้อะไร อันนี้น่ากลัวมากเพราะว่าคนที่ออกไปก็ไม่ทราบว่าสื่อไปให้ใครดู เขามีเขียนว่าให้เข้าใจ คำว่าเข้าใจ มันแปลว่าอะไร ก็เข้าใจวันหนึ่งมาประมาณแสนหนึ่งล้านหนึ่ง ข้อมูลนะครับเปิดเข้าไปใน Facebook เปิดเข้าไปใน ใน ไลน์ เห็นเยอะครับเข้าใจเยอะครับแล้วก็ผ่านไป มีการสร้างภาพจำหรือเปล่ามีทัศนคติหรือเปล่า ไม่มีใครพูดถึง เมื่อ พูดถึงการเข้าไปมีส่วนร่วมเข้าไปตั้งแคมป์ ก็เป็นการดี แต่ผมก็ได้ถามทุกหน่วยงานนะครับว่าได้มีการทำงานวิจัยบ้างไหม คำว่างานวิจัยผมเนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่คนดูไม่ใช่วิวนะครับ แต่เป็นวิจัยว่า เมื่อให้ความรู้รู้เท่าทันสื่อแล้วเนี่ย ผู้รับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มีใครมีไม่มีใครทำครับ เพราะผมก็ไม่ทราบว่ามันไม่ทำเพราะอะไร นะครับทั้งๆที่ สิ่งเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในในวิชาการนะครับ สำหรับทางทางราชการ เราก็มีการเร่งรัดให้ใช้พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรารู้ว่าพระราชบัญญัตินี้ จะทำให้ ปกป้อง ข้อมูลของส่วนบุคคลได้ หนึ่งปีไปแล้วนะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมายังไม่สำเร็จ วันนี้ได้แต่ตั้งสำนักงาน แต่ขณะเดียวกันในหนึ่งปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเยอะครับ จาก hate speech เป็นบูลลี่ เป็น fake news เป็น deepfake เป็นอะไรจะมีอะไร อีกห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าอาจจะมีใครก็ได้มานั่งในห้องนี้โดยที่ไม่ต้องมีตัวตนมา แต่กฎหมายเรา ไปไม่ถึงไหนครับ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จะมีผลบังคับใช้ สองพัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพระราชบัญญัติคุ้มครองส่วนบุคคลนี้มีอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ที่ ยกเว้น ข้อมูล ที่เกี่ยวกับสื่อสารมวลชน เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนเองก็จำเป็นจะต้องรู้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นสื่อแท้ หรือสื่อเทียม ขณะนี้การที่จะรู้ว่าสื่อแท้หรือสื่อเทียมก็ต้องมีพรบแยกแยะสื่อแท้และสื่อเทียม คือพรบจริยธรรมกำหนดมาตรฐานจริยธรรมสื่อมวลชน <coughs> ขณะนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่สำนักงานกฤษฎีกายังไม่ออกครับ ก็ปรากฏว่า วันนี้เราก็ยังอยู่เฉยๆ นะครับยังอยู่เฉยๆครับไปหน้าสุดท้ายเลยครับในการศึกษาของเราเนี่ยนะครับ อนุกรรมการกรรมาธิการได้จัดสัมมนาระดมความคิดเห็น หลายครั้งสำหรับจริยธรรมสื่อมวลชน ครับเราก็คิดว่า ถ้าจะมีเราก็จำเป็นที่จะต้อง จัดระดับชั้นของสื่อมวลชนนะครับอะไรที่เป็นสื่อสาธารณะอะไรที่เป็นสื่อ ไม่ใช่สื่อนะครับ เราก็ต้องจำกัดเสรีภาพความรับผิดชอบ นะครับ แล้วก็คงต้องดูแลกฎหมายที่กระจัดกระจายขณะนี้อยากให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องช่วยกันดูแลกฎหมายที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไป นะครับ ให้ออกมาทันเทคโนโลยีซึ่งไปไกลและไกลมาก แล้วก็ขอให้การบังคับ ใช้กฎหมาย รวดเร็ว ไม่ใช่กว่าจะถึงฎีกาใช้เวลาเป็นสิบสิบปี คนที่ทำผิดก็ทำผิดซ้ำซากอยู่นั่น นี่คือสิ่งที่อยากจะขอ ขอให้ กฎหมาย ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วทันการ ทันเทคโนโลยีขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับท่านนิพนธ์ ต่อไปเรียนเชิญ